สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 02:45 ซึ่งมันกลับหัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะทำการรีวิวของที่ซื้อมาจากร้าน Pony TH Shop นั่นเองครับ เก็บอันนี้ก่อน เพราะว่ามันรก แล้วเราไปดูก่อนว่าอย่างแรกคืออะไร ถ้าแม่เห็นคลิปนี้ก็คือจะบอกว่า พูดไม่ถูกเลย <laughs> สุ่มกาชามานะคะ ไม่ได้ใช้เงินเยอะเลยค่ะแม่เอามา อันแรกค่ะก็จะเป็นตัวน้องเบรเบรดของเรานะคะ เป็นตัวโกเลมนั่นเองครับ นี่ก็จะราคาประมาณ 1,200 6,000 <laughs> ตีสองกว่าแล้ว 1,260 เยน <laughs> ขออนุญาตไม่ตีเงินไทยเพราะว่างงสับสนมากอะตัวต่อไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นของเล่นเด็กผู้ชายครับผมสบายนี่แหละครับแฟนนายครับผม5ตัวไปเลยจ้าตึงตึงตึงจ้า 5,129 ไม่อะไรไม่รู้ช่างมันเถอะคือคิดไม่ออกนะคะขออนุญาตทุกคนอันนี้มันหล่น ต่อไปนะคะก็จะเป็นในสายสกุชชี่ทั้งหมดเลยสกุชชี่ของเรามีอะไรบ้างนี่เลยตัวชีสเค้กนะคะผมเดี๋ยวผมขอแอบแกะได้ไหมขอแอบแกะ เสียงดังมากอุ้ยแก ฉันจะอยู่ยังไงอ่ะ โอ้ โหมันไม่ใช่ชีสเค้กธรรมดามันเป็นชีสเค้กหน้าไหม้ โอ้โหระหว่างรอ slow เราปล่อยกันและอันที่สองครับชอบมาก อยากได้อยากมีนะครับเป็นอันนี้เลยเอาจะแกะเลยส่วนของน่าจะเป็นแบบเมลอนขนมปังเมลอนขนมปัง เมลอนปังขนมปังเมลอนใช่ เราดูมาจากเจปังเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราชอบมากตั้งแต่เด็กแบบขนมปังเมลอนน่ะก็ชอบในความที่แบบมันน่าจะอร่อยว่ะเห็นปะ slow อยู่เลย อ่ะระหว่างอันนี้นะครับผม โอ้โห หิวตอนนี้คือหิวเลย หิว แบบหิวอ่ะอุ้ยแก ฉันจะบ้าตายแกฉันจะบ้าตายยังไม่หมดค่ะขนมปังเอาลืมค่ะขอไปตัดที่เบเบดก่อนอันนี้เป็นตัวภาคเก่านะจ๊ะนี่เลย 3,500 เยนนะคะแล้วก็ตัวนี้เลย นี่แหละครับก็จะราคา 3,700 เยนค่ะจริงๆก็อยากได้อีกแต่พี่บอกว่ามันหมดแล้วบางอันมันคือแบบบ่ได้แล้วอ่ะมันคือมันหมดอะเด้มันหมดอะเด้อ่ะเดี๋ยวเราขอไปที่ไอ้นี่ก่อนค่ะขนมปังยังไม่หมดเลยค่ะ ไม่ได้ดีอันนี้ดีมากเลยแบบขนมปังนี้ไม่ได้จริงๆนะดู the best อันนี้ค่ะคือขนมปังนะคะคือขนมปังคูลาโมโตค่ะคูลาโมโตไม่รู้มันคืออะไรค่ะแต่ว่ามันน่ารักดี เดี๋ยวลองแกะดีกว่า เขาบอกว่ากินไม่ได้นะจ๊ะ นี่ อุ้ย แกมันมีภาษาไทยด้วยอ่ะ สรุปก็คือซื้อของญี่ปุ่นที่มันผลิตจากไทยเงี้ยไม่ในไทยแลนด์ตลกเลยอย่านะฉัน fail นะฉันน้อยนะอ๋อไม่ใช่หน้าโอเคแต่ว่าขายที่ Japan ดีไซน์โดย Japan แต่ขายไม่ได้ China นะคะซื้อโดยคนไทยนะฮะผมอุ้ยงงกลิ่นงงมากนี่คือแบบ oh my god oh my god เสียงดังช่องชัดโอ้โห จะบ้าจะบอจะคอระคังนะครับผมอ่ะอันต่อไปเลยดีกว่ามาเหมือนจะไม่มีช่องให้คนตัดนะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของมิกกี้เมาส์นะผม เพราะว่าอะไร ฉันก็คือชื่นชอบดิสนีย์ฉันทำหล่นไปแล้วสองสามอันสามอันสี่อันฉันชอบดิสนีย์อะไรที่เป็นดิสนีย์ฉันห้ามใจไม่ค่อยไหว ทุกทีเชียร์ นี่ค่ะ oh my god อ่ะฉันดมไปหมดเลย ฉันจะบ้า นี่เอาไปไหนแล้วกล้องอ่ะดู detail คง detail เขาแก วิวิฟ้าเป็นกำมะหยี่สีแดง ลายเป็นลาย มิกกี้เมาส์จ้า หนูจริงจ้า ของแท้นะตัวต่อไป อันนี้ก็จะเป็นจำไม่ได้แล้วมันคืออะไร แต่ถ้า อันนี้คือแบบเหมือนจะหน้าตาเหมือนกล่องสุ่มแบบนิดนึงเนาะ แบบว่ากล่องสุ่ม แต่ว่ามันไม่ใช่กล่องสุ่ม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นกระดาษโน้ต หรือแบบ feel เครื่องเขียนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่ามันคืออะไรนะผม มันก็จะเป็น Toy Story จริงๆแล้วเราชอบ Toy Story มากเลยนะครับผม texture เอยเอยใดๆ อ่ะ เอ้า เปิดทางนี้นะแม่ จริง Oh my god oh my god oh my god oh my god ก็จะมีความแบบ ใส่ของเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะกล่องดินสอที่วางแบบปากกองปากกา มีอะไร มีอะไร โอ้โห กระดาษโน้ต มีอะไรอีก กระดาษโน้ต มีหลายลายอีก โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าช่วย เห็นไหมจ๊ะดูจะทำให้ดูยังไงให้เห็นทุกลาย ไปเริ่ม ไม่รู้ ไม่รู้ อ่ะ เก็บก่อนนะคะผม อ้าว ฉันเก็บไม่เป็นอีกแล้ว เป็นอย่างเงี้ยแหละ แกะได้ เก็บไม่เคยได้เลยอะต่อไปนะจ๊ะ ก็ยังจะอยู่ในหมวดของ Toy Story อะค่ะ sticker box นะครับ จริงๆ ว้าย <laughs> จริงๆ เป็นคนบ้าสติกเกอร์มาก แต่ว่าทำไมรู้ไหม ซื้อมาแกไม่เคยได้ใช้ ไม่เคยได้แกะ เพราะว่าอะไร เสียดาย มันน่ารักเกินไป จริงๆ ลายเขา spoil มาว่ามันมีทั้งหมด 10 ลายตามนี้ ไม่รู้มันกลับหัวหรือเปล่า กลับหัวเลยนะ นี่คนรู้หมดเลยเป็นคนสุพรรณ นี่ค่ะ จะมี 10 ลายประมาณนี้ ซึ่งแบบ ค่อนข้างที่จะ original นิดนึงนะ แบบตัวละครถอดมาจากในการ์ตูนเลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่อันนี้อันนี้ beauty blogger ท่านหนึ่ง ขออนุญาตแกะแต่ไม่เก็บนะจ๊ะ อ่ะอะไรจ๊ะ อ่ะ ต่อมาจ้าเป็นการ์ตูนกระตุกการ์ตูนนะจ๊ะ จะมีทั้งหมด2ตัวจ้ะ จะมีสีขาวกับสีน้องเนี่ย สีน้องคือสีอะไรไม่รู้ อันนี้คือสีขาวฉันทำหลุดจากถุงเมื่อกี้เลยจ้ะ แต่ว่าอย่าไปว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะจ๊ะ น้องไม่ได้ขี้เลื้อนหรือว่าน้องไม่ได้โป๊เปลือยนะจ๊ะ น้องมีชุด ให้ชุด จะให้ดูชุดน้อง เดี๋ยวให้ดูชุดน้องดีกว่า น่ารักเนาะเดี๋ยวให้ดูชุดน้อง ขอดูชุดน้องหน่อยจ้า เยอะมากคือมีอะไร มินนี่ มิกกี้ นี่มาจากอีกหลายเรื่องเลยจ้ะ ดูชอบชุดไหน ฉันใส่ชุดน้องให้เป็นชุดในส่วนของจะเป็นกระต่าย เป็นหมีดีๆไม่ชอบอย่าเป็นกระต่ายสมมติว่าน้องใส่อย่างนี้ หรือจริงๆมันก็ใส่กับบู้กับแบ้กับบื้อได้นะลูก อ่ะปึ๊บ วุ่นวายมากตรงนี้ <laughs> ช่วยด้วยค่ะ มีใครเข้าช่วยน้องยังคะ ซึ่งอ่ะสมมติมันใส่ได้แล้วกันอ่ะ แล้วเสร็จแล้วข้างหลังอ่ะมันไม่ได้มีแค่พวงกุญแจสีทองอย่างเดียว มีอะไร มีเข็มกลัดด้วย แล้วก็อาจจะใส่กับตัวบู้อะไรอย่างงี้ก็ได้ เดี๋ยวดูบู้สักตัวหนึ่งเนี่ยก็จะแบบเป็นเพื่อนกัน เฮ้ยแกวันนี้ไปไหนอ่ะฉันจะไปแบบว่าดิสนีย์แลนด์ก็จะเป็น feel ลูกคงลูกคุณอะไรเงี้ยอ่ะแล้วอยู่ก็เต็มโต๊ะไปหมดเลย ต่อไปนะจ๊ะขออนุญาตนะจ๊ะอ่ะเป็นว่าอันนี้ยังไม่เห็นเลยวันนี้นะคะอันนี้เป็นเรื่องของโปสการ์ดโปสใจก็คือเราพี่ไบร์ทถ่ายมาให้ใช่ไหมเราก็แบบวงเลยเราอยากได้อะไรซึ่งก็แบบว่านี่จ้ะใบแรก
อยากจะอยู่กับผู้คนบนดิน
เอ๊ะแต่ฟองน้ำมันเข้าตรงตาพอดีเราไม่รู้ว่าทุกคนเห็นรูปเดียวกับเราในกล้องไหมอ่ะนี่ก็แบบอยู่บนโลกงามนี่เฟเลนไดแดดครับนี่อาดินครับ you do you touch me นี่จะจุ๊บจะจุ๊บทำไมจินนี่จ้าออกมานี่เข้ามาตรงกลางเลยนี่เลยน่ารักมันเป็นกิมมิคที่แบบทำให้เราคิดถึงการ์ตูนวัยเด็กนะจ๊ะและอีกเรื่องหนึ่งฉันจำไม่ได้ว่าฉันซื้อมาแค่นี้เหรอเลยหลายมากฉันไม่ได้ซื้อปีเตอร์แพนมาด้วยเหรอนี่สวยมากแก Well tell us all the time นี่ไงร้องแบบหลุดลิขสิทธิ์ไม่โดนแน่นอนวันนี้นะคะผมนี่ไอ้ตรงกำแพงสวยมากเลยอยากให้ทุกคนเห็นแต่ว่ามันไม่ในกล้องมันไม่ไปอ่ะมันนะประมาณนี้ประมาณนี้ ฮึบฮึบช่างมันเถอะค่ะ เหนื่อยเหนื่อยกับตัวเองแล้วในส่วนของถุงเท้าก็ยังมีนะครับผมถุงเท้าจะเป็นน้องแมวน้องแมวเนี่ยน่ารักมากถุงเท้าเป็นถุงเท้ายาวนะแต่ไม่แกะแล้วกันเดี๋ยวแกะออกมาก็จะทิ้งแถวนี้แหละ นี่น่ารักมากเลย ต่อไปจ้ากลับมาที่โซนญี่ปุ่นเพราะว่ายังหลงเหลืออยู่เพิ่งมาไปว่าน้องว่าเฮ้ยแกทำไมแกแบบไปบุงไปเบียวซื้อเสื้อ Attack on Titan มาใส่ขึ้นภาพค่ะจืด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 นี่ร้องหลงกระสิกทุกเพลงอะแต่ว่าอะไรเราก็ซื้อมาเหมือนกันเป็นในส่วนของเคียวแบ็กกับเคียวไว้นะจ๊ะที่เคียวรุ่นแม่เลยตั้งแต่แรกเลยที่เราได้ดูนะตอนนี้เขาก็ออกไปหลายภาคหลายสีหลายสันหลายอะไรแล้วแต่ว่า Black White ก็คือ the best of my heart นะจ๊ะเยโดนี่อะสวยมากๆนะจ๊ะเดี๋ยวจะลองใช้ดูว่ามันเป็นยังไงซึ่งไม่รู้ว่าสรรพคุณคืออะไรไม่รู้ว่าเขาช่วยเรื่องของอะไรใช้เคียวไว้หน้าขาวเคียวแบ็กหน้าดำหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเห็นลายก็เลยเอามาก่อนนะจ๊ะอ่ะต่อไปจ้าถุงแรกหมดแล้วหมดแล้วเหรอซื้อมาแค่นี้เหรอไม่ใช่จ้าดูถุงที่2จ้าไปถุงที่2กลับมาจ้ากับ อันนี้ถุงที่2จ้าก็จะเป็นน้องขอเป็นเซตนี้น้องนี่หมดเลยได้ปะมันน่ารักมากเลยจนแบบน้องมันสะอาดจนแบบไม่อยากจะแกะออกมาเลยน้องก็จะมีความแบบเป็นเข็มกัดด้วยแล้วก็พวงกุญแจด้วยมันน่ารักตรงนี้แหละตัวซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจิ้มไปกี่ตัว เห็น detail ปะมันก็จะมีความแบบว่าเป็นแม่ครัวหัวเห็ดหัวไก่หัวไก่เหมือนทอมหัวไก่ เอาน้องหมดแล้วเหรอจำไม่ได้ว่าซื้อกี่ตัวทุกคนอันนี้มันก็เลยแบบนี่น้องก็แบบมีความมะเขือเทศเห็นปะมีความช้อนส้อมนะคะแล้วก็มีอันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋าไข่ดาวแต่เป็นคนชอบแบบว่าความอีโมจิไข่ดาวมากก็ซื้อมาแล้วก็มีแบบต้มผัดแกงทอดที่เป็นเรื่องของผักนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นน้องทำไข่ดาวไปเลยแต่น้องถือด้วยนี่ถือแนบเนื้อเลยไม่ได้กลัวร้อนใดๆเลยนี่ข้างบนก็จะเป็นแบบน่าจะเป็นขนมที่หนึ่งที่เขามีเนยละลายเรียกว่าอะไรจำไม่ได้นึกไม่ออกอ่ะแล้วก็ตัวนี้ก็น่ารักไม่เชอรี่น้องกิมน้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันนี่น่ารักมาก ไม่จำไม่ได้ว่าซื้อมา4ตัวหรือเปล่าแต่ว่าซื้อมาแล้วไปค่ะแต่กิมมิกไปถึงญี่ปุ่นไม่ซื้อได้ยังไงจ๊ะคุณลุงมินนี่คุณป้ามิกกี้ไม่ใช่คุณลุงมิกกี้คุณป้ามินนี่สลับหมดแล้ว <laughs> นี่ไงกิโมโน อายิโนโมโตะมากน่ารักเห็นนะแกแต่มันไม่ได้มีแค่ตัวนี้มันมีไซส์เล็กด้วยเพราะอะไรเพราะเราเลือกไม่ถูกว่าเราจะซื้อไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ดีเราก็เลยเดี๋ยวให้ดูกิมมิกกิมหมกกิมหมกกิมหมกแปลว่าอะไรกิมมิกมีหางโผล่มาด้วยนะจ๊ะเหมือนพวกเราเลยนะจ๊ะมันจะมีความแบบซุ่มๆนี่น่ารักแบบดูเป็นก้อนเป็นหนูแฮมสเตอร์ เหมือนหนูแฮมสเตอร์อันนี้เหมือนหนูแฮมสเตอร์จริงหนูแฮมสเตอร์จริงนะจ๊ะอะแต่ไม่หมดแค่นั้นนะจ๊ะด้วยความที่เรานั่งอยู่ตรงโต๊ะคอมมันจะมีนี่2อันนะจ๊ะเดี๋ยวเราให้ดูกัน มันจะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่า posture pro นะก็จะเป็นอย่างนี้น่ารักเนอะแกมันดูน่ารักมากแต่ว่าวิธีการทำก็คือมันจะวางตรงโต๊ะคอมอย่างนี้เวลาที่เราแบบพิงก็จะแบบว่าจากหลังขดหลังแข็งหลังงอหลังอะไรหลังเคลื่อนก็จะแบบโดนบังคับให้นี่โดยปริยายนะคะไม่เหมาะสำหรับนะคะคนที่ทำงานตรงคอมแต่โต๊ะก็คือหมายถึงว่าแต่ตัวเนี่ยสูงไม่เกินคอมเนี่ยใช้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เลยมันจะเป็นท่านี้ไม่ได้มันจะอยู่ท่านี้นะคะแล้วผมมันไม่ได้มีอันเดียวเพราะอันนี้ผมซื้อมาเผื่อแบบเบื่อบรรยากาศอยากแบบว่าอุ๊ยแบบว่าโต๊ะคอมสีนี้สีน้องสีน้ำตาลแต่ฉันไม่ควรอะไรชอบสีเหลืองแล้วโตมากับอะไรแล้วสีนี้อ้ายน่ารักไหมไม่ใช่หนูเนยหรือไม่ใช่อะไรนะจ๊ะนี่จ้าใครเคยดูบ้าง ซากุระอาหารปลานี่น่ารักไหม น่ารักก็แบบเนี้ยน่ารักน่ารักรักมากนี่คือ2อันที่เราแบบซื้อมานะจ๊ะก็คือเป็นงานเขาเรียกอะไรเป็นการเพิ่มทำให้เราอยากทำงานมากขึ้นนั่นเองจ้ะอ่ะในส่วนของ เครื่องหัวกันบ้างอุ้ยใช่เครื่องหัวกันบ้างด้วยความที่ไปดิสนีย์มาก็คือ มีอะไรเครื่องหัวใส่อยู่บนหัวแล้วทำไมเป็นหมาเป็นคนดีไม่ชอบอยากเป็นหมา นะใครจะขอยืมไปช่วงในการแบบว่าตรุษจีนเชิดสิงโตนะก็สามารถได้เหมือนกันตุ้งแช่ตุ้งแช่นะจ๊ะซึ่งมันน่ารักมากซึ่งยังไม่ลองว่ามันใส่หัวเราเข้าไหมลงหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูอะ ไม่เห็นเลยค่ะ พี่คะพี่คะ ปากซอยเท่าไหร่คะ อันนี้ไม่ถุงอันนี้คือจัมโบ้แล้วโซฟานะจัมโบ้นี้ต้องตัดเพลงเข้าหลายเพลงมาก อันนี้ครับไม่ใช่ดัมเบลแต่เป็นดัมโบนะครับผมอ่ะทำไมเขาเอ้านะผมอุ้ยจอดับจอดับนี่น้องเป็นที่ใส่ดินสอปากกาจะแบบสมมติว่าแบบไปเรียนก็คือวัยของเราไปเรียนนี่แหละรู้สึกว่าเฮ้ยแกแบบอยากหยิบปากกานี่ออกมาได้เหมือนกันเห็นไหมเราจะมาแบบใช้แบบกล่องดินสออะไรเงี้ย ธรรมดาไป 2-3 ชั้นมีกระจกไม่เอาเอาแบบนี้น่ารักเป็นหมอนได้ด้วยนะตอนเรียน แต่ข้ามไปอีกโซนหนึ่งคืออะไรกระเป๋าตังค์อันนี้คือกระเป๋าตังค์ของมาจากเรื่องชินจังนะครับชินจังเครยอนชินจังนะครับผมน่ารักเนาะน้องเป็นหมูที่น่ารักมากเลยแล้วก็อันนี้มีอีก น้องแมวน้องแมวน้องแมวมาจากเรื่องโตโตโร่นะจ๊ะ อ๋องนิดนึงวันนี้ก็ไปพูดดูหนังสือจีบีมาน้องเป็นไรอ่ะเออน้องเป็นแมวแล้วน้องที่เป็นรถทัวร์แมวเอาแล้วน้องเขาติดไว้อ่ะอ๋ออยู่ฝั่งนี้บ่นแล้วบ่นก็จะมีกิมมิกตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะโอ้แล้วก็แบบเป็นผ้าเช็ดมือแบบสีเหลืองอ่ะแกดูดิโหมันแบบมันควรอยู่ตรงนี้นะมันควรอยู่ตรงนี้มันเป็นไงดีน่ารักมากฉันจะเอาเก็บไว้เช็ดมือตรงนี้ดีกว่าส่วนนี้ข้ามมาเรื่องของดราก้อนบอลนะเป็นพวงกุญแจที่แบบ เป็นเหมือนแบบบินทรายๆอยู่ข้างในเนาะก็เลยแบบ นี่มากซึ่งวันนั้นที่เขาซื้อไปน่าจะเป็นลูกสุดท้ายแล้วหรืออะไรก็ตามที่มันจะปิดแล้วเราไม่สามารถแล้วแต่เราได้มานะคะคือบอลสี่ดาวของน่าจะเป็นบอลอันแรกเลยที่โผล่ออกมานะของโกคูตั้งแต่ตอนเด็กๆที่เขาบอกว่าฉันพกเอาไว้นะจ๊ะ <coughs> อันนี้เคอร์บี้เคอร์ใจนะคะน่ารักมากซึ่งตอนวันนี้ไปซื้อไอ้ Nintendo มาก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นเลยและก็ไปซื้อเคส Nintendo มาด้วยซึ่งตัวเคส Nintendo นะก็คืออยากได้ไอ้เคอร์บี้นี้มากแต่ว่าเกมหมดแล้วก็เลยซื้อนี้มาแทนฉะนั้นอันนี้สิ่งนี้ก็จะอยู่ด้วยกันอย่างนี้ว่าน่ารักมากเลยเนาะโอ้ so cute เนาะเออ main เยอะไปหมดอย่าเอาอ่ะอยากได้เยอะไปหมดเลยก็เลยแบบเอาไม่รู้จะวางตรงไหนละอะต่อมาจ้ากลับมาที่ตุ๊กตาอีกรอบนึงนะคะก็จะเป็นนี่จ้าแอเรียลเอ้าทำไมมีเท้าแอเรียลนี่แอเรียลแอเรียลหอยปิดไม่มีได้แอเรียลปิดนิดนึงนะจ๊ะหอยไม่ได้นะจ๊ะตรงนี้นะจุดนี้อะแล้วก็มีน้องเบลตาหวานเหมาะกับแบบว่าเบล น่ารักเนาะเบลเบลเหม็นมากตอนนี้อะแล้วก็มีในส่วนของยางรัดผมสติชนะหนังจะเข้าลงเราจะใช้อันนี้ไปด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะเข้าไปเอ้ยเป็นกิฟถึงผมจะน้อยแต่เราก็ยังพยายามจะติดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะบนหัวเต็มหมดเลยซื้อนิดเดียวเหนื่อยมากเลยเป็นงานแรปที่เหนื่อยมากนะคะซื้อนิดเดียวทุกคนแต่ว่ามันน่ารักมากใครที่จะ F ต่อไม่ต้องมา F ที่นี่นะจ๊ะเพราะว่าไม่ขายทุกชิ้นถึงจะบอกแม่ไปว่าซื้อเพื่อขายแต่ว่าไม่ขายถ้าใครอยากได้ลองไปช้อปปิ้งดูนะคะที่ Pony TH Shop ค่ะอยู่ที่มิกซ์จตุจักรชั้น2นะจ๊ะบ๊ายบายทุกคน